โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดุครับดุดุ ดุครับตัวนี้ ดุครับนี่เรียบร้อย กัดเลยครับใช้ข้างเลย สายวิ่งแล้ว นี่ นี่เอาอีก โอ้กัดเลยอ่ะลงกัดเลยอ่ะ กัดเลยครับท่านผู้ชม เหยื่อลงกัดเลยอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีนะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาตกปลาช่อนคลองนะครับคลองแถวบ้านนะ ตรงนี้จะเป็นคลองแถว อ่อนนุช 77/1 มาครับ 71 71/1 นะครับ ตัวนี้มากับชุด เจ้าตัวแอนเตเลสนะครับ MGL นะ ตัวนี้กับคันแนวคลาสสิกนะครับประกบคู่กัน นะ กับปลายางกัดจังนะครับ ปลายางกัดจัง จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้ มาช่วงเช้านะครับ บรรยากาศครึ้มๆ ฟ้าปิดนะครับ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า นะ ลองมาหาตามหาตัวกันดูครับ ว่าจะได้หรือเปล่า ไปกันเลย ลองมุมนี้ โหวันนี้น้ำในคลองเยอะนะ ดูจาก ท่าแล้วน้ำในคลองเยอะเลยครับวันนี้ ดูจากน้ำแล้วน้ำไม่ค่อยดีเลย ฝั่งนอกก็ไม่ดีเหมือนกัน กัดแล้วครับท่านผู้ชม ไปพังเลยนะ อยู่ป่ะเนี่ย อยู่ โดดเลยนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหดุดุครับดุดุ ดุครับตัวนี้ ดุครับนี่ เรียบร้อย ใสสวยด้วยนะ ออกมาปวกเลย นี่ ใสดีด้วยนะครับดุด้วย นะ นี่ ปลาช่อนมาแล้ว มาแล้วนะครับ นี่ ใสสวยนะ โอเค ขี่กลับมาคือ กัดเลยครับใครพังเลย สายวิ่งแล้ว อู้ นี่ครับท่านผู้ชมมาแล้ว ช่อนคลองจวนครับ มาแล้วอ้วนๆเลย ช่อนคลองจวนครับ นี่ ใสสวยนะครับ นี่กับเจ้าลอก เอนเทอร์เลสนะ ใสดีครับกับปลายางกัดจางนะครับเต็มปากเลย นะครับ ครับ ช่อนอ้วนๆเลยนะ เต็มปากเลย นะครับไป ไปแล้วไปครับย้ายคลองกันดีกว่า น่าจะไปคลองแถวแถวโซนนู้นนะครับโซน หนองสองห้องมั้งครับคลองหนองสองห้องแล้วก็คลองแถวบ้านผมแหละ ลองไปตามหาตัวกันดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไปโซนนู้นดีกว่าวันนี้น้ำรู้สึกว่าน้ำมันเป็นตมอะ น้ำฝั่งนู้นเป็นตมแล้วเหมือนต้องเดินแต่ตรงนี้ได้ไง เลยย้ายคลองดีกว่าอย่างก็ไปหาน้าโต้งด้วย นะครับ ไปกันเลย น้าโต้งมาใต้สะพานนี้เคยได้สักทีไหม เคยได้ใต้สะพานสักทีไหม
ได้แต่ตัวน้อยๆ
ผมมาทีไรผมไม่เคยได้สักทีอ่ะ <laughs> ผมมาทีไรไม่เคยได้อ่ะ โอ้กัดเลยอะลงกัดเลยอะ กัดเลยครับท่านผู้ชม เหยื่อลงกัดเลยอะ อยู่ด้วย อยู่ด้วย สวย สวย สวยเลยครับตัวนี้ กับเหยื่อปลายางกัดจังนะ นี่ครับ สวยๆนะ นี่เลย ใจกำลังสวยๆ อุ้ยอุ้ย บอสกิโลอะนะฟ้า ได้บอสกิโลอะ
กลับถึงบ้าน ไปทำตรงนั้นเลยเช้าไปอ่ะ ที่ งานรุ่ง9 โมง 10 โมง
ห้างเปิดอะ
ส่งก่อนเลยตอนเช้าอ่ะ ไม่มีอะไรถูก
ใช่แล้วไม่มีอะไรถูก
ถามว่าจะไปเอาอะไร
ผมเดินผมยังได้แต่เหยื่อ
ถามว่าจะไปเอาอะไร ปยางต้องยังไง ขัดยัง ไม่เขาคิดมา7 กรัมกับ5 กรัมหรือเปล่าถ้าจำไม่ได้ โดนเยอะไหมน่ะ
ขนาดผม ในงานผมไปเดินหากระดี่ยังไม่เจอกระดี่ตัวที่ถูกใจเลย ครับก็ถึงท้ายคลิปแล้วนะ อันนี้ก็มืดแล้วนะ พระอาทิตย์ตกดินหมดแล้วนะครับ แสงสุดท้าย ของวันนี้นะ วันนี้ผมก็ได้ทั้งหมด3แต้มนะครับ ก็พอได้ตัวนิดๆหน่อยๆนะ พอได้ทำคลิปนะครับกับเจ้า Antares 2019 นะครับ MGL นะ กับคันด้ามปืน กับชุดปลายางกัดจังนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ช่อง T&L Fishing ครับ บ๊ายบาย